เฮ้ยอุ้ยน้องไก่เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ย นอนนวดยักษ์ไม่ทำอะไรหรอกเขาเดินเข้าใกล้เขา เดี๋ยวดิเห็นว่าทำอะไรวะ ปิดตาไว้ก่อน
โอเคสวัสดีกันด้วยผมวีในวันเล่น Don't Starve โอเคเชิญรับชมกันต่อเมื่อคนตอน3
เพราะมันมืดอยู่ตอนนี้
ได้ได้
เข้ายังเข้ายังเข้ามาแล้วบอกด้วย
อืม
เฮ้ยเชฟไอพี่
โป่งลางสะโอนโน ใน มามามา
นี่จุดเกิดด้วยมายังมายัง
อ่า มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
อยู่ที่เดิมไหมอยู่ที่เดิมไหมยืนอยู่หา
ยกลัมเบลเหรอ อ๋อเออหิวหิว
มาเลย
ได้ได้
ทำโซฮังกี เก็บสลับไปเลย
ได้ได้ได้ เออ
ของเต็มเลยจ้า
อืม
โอ้หลุมศพเต็มเลยศพอะไรวะ
เออ
ศพไอพีแน่เลย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้เข้ามาเล่นนะหน่อยฮะ เออ ไปเก็บนี้ก่อนครับขวานแล้ว
พี่อา หนึ่งอ่ะ
ได้ขวานแล้ว
เหลือกินหมดแล้ว
เย่มาขวาน
เออพวกอีเตอร์ด้วย
อืม
ยกน้ำเบลไปเรื่อยๆเว้ย
ใช่ค่อยยกตอนมืดดิ <laughs> เออ
แต่
ได้ได้ได้
อย่างน้อยได้สัก20 วันเลยวันนี้ จะรอดไหมเนี่ย10 วันยังไม่รอดเลย
เออไปเต้
เกมนี้เราต้องท้าทายผมท้าทาย
เฮ้ยตัวนี้แข็งแกร่งไม่ต้องจิตตกไม่ต้องเห็นผีเจ๋วเลยอ๋อ
มีกระเป๋าเห็นนะเตอร์เลย
ได้ได้ได้
นี่ เก็บหินให้หมดเลยนะเก็บทุกอย่างให้หมดเลยที่ตีมา
ได้ได้ นี่
เกมนี้มันสนุกมากผมชอบ
นี่นี่ <laughs> ยกลำ
ไอ้อีฟองลาพาออนเนี่ย
เดี๋ยวสร้างแคมป์ไฟให้เดี๋ยวสร้างแคมป์ไฟให้
อย่าเพิ่งสร้างอย่าเพิ่งสร้างต้องเดินไปที่ crafting table ก่อน
ได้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 ไป
เดี๋ยวจะเจอ crafting table
พี่เต้สร้างมาบ่อยแล้วขอสร้างบ้างเถอะ เออ
เดี๋ยวเราต้องกลับไปกันเก็บหินพวกไม้ไปเก็บหญ้าให้หมดเลยเราจะไม่เมินเฉยมันเว้ยเราเข้าใจแล้วเว้ยเวลาเราเมินเฉยมัน
ได้ ได้ได้
มันจะไม่มีตอนท้ายเนี่ย
เนี่ย
ในหินนะเก็บด้วยพี่กิ่งหินเก็บด้วย
เอาดิเอาดิ
เพราะหินมันไม่เนี่ยหินในหินเก็บเลยเก็บหินเนี่ย
อือฮึ
เดี๋ยวแล้วเนี่ยหินข้างหน้าเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วนี่ crafting table เดี๋ยวทำอาหารให้
เออ ได้ได้
เลยหาของดู
อืม ได้ได้ได้
เอาไปทำอาหารเลย
ได้ได้ อันนี้
ทำอาหารดิเดี๋ยวก็ตายหรอก
อือฮึจัดไป มันตายลองของเล่นใหม่ดูนี่ของเล่นใหม่
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยโยนให้ นี่
เฮ้ย
ก็นี่เอาไปเลยไม่
จัดไป
เป็นละเริ่มเล่นได้แล้วนี่วิทยาศาสตร์เราต้องสร้างแหวนอะวิทยาศาสตร์อะ
ใช่ อ่ะฮะ
โปรจะ prototype อะไรเนี่ยมันคือเนี่ยที่
อืม
craft อัปเกรดที่ craft เว้ย
ได้ได้
เห็นนะเห็นนะไออันที่ไอช่องที่สี่อะ
อื นี่
ยกยกยก
โยกโยกเกเรพี่เต้อ๋อ
ไอหนวด ไอแคนซีเกนเหมือนว่าเขาไงวะ
อืม
เอ
ฮะอะไรซียูเกตอะ ดับบัลเจ้าอับลปลปป
ไม่ใช่อันนี้ไม่หินไฟหินตัดที่เป็นก้อนก้อนสี่เหลี่ยมอะ
อ๋อนี่นี่ เอาไป
เออเดี๋ยวให้ตัดไม้มาของโคตรน้อยเลยไม้โคตรน้อยเลย
มายกล้อ
เฮ้ย
อ๋ออืม
ป่าอยู่ข้าไปตัดไม้เพิ่มเพราะว่า
อืม
อย่างไอ้พวกที่เมินเฉยต้องเก็บให้หมด
อืม
คือเรารู้แล้วว่าทำไมถ้าเกิดเราไม่เก็บนี่คือแบบไม่จะไม่เหลืออะไรเลยอะ
อืม
ต้นไม้ตัดให้หมดเลย อ่ะ อาสีตัด
เฮ้ย
เฮ้ยตัวเบลเลอร์เลยพี่ เฮ้ย
อ๋อ
เออ เอาเรื่องเลยพี่
เออ
วันที่สี่ละล่าสุดเราทำวันที่อะไหรวันที่7
โหเล่นตัวนี้สบายเลยอ๋อ
ต้นหอม
เรากระเพาะแค่100อ่ะ200ดิเอออ๋อ อืมเติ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 ม อืม
นี่ปลูกด้วย ตัดแล้วก็ต้องปลูก ตรง
อืม
ๆหรือไม่ก็กระต่าย ทองเรามีโคตรเยอะ หาอาหารดีกว่าลงล่างเลยลงทางใต้เลย อะไรอ่ะ เฮ้ย
เอ้
เออ
ยคาบุโตะอ๋อ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเออจะไม่เจ็บแล้วนะ
อืม
แบบเจ็บอีก จะว่าไป นี่พอมีกระเป๋าแล้วจะเก็บอะไรได้เยอะขึ้น
เฮ้ย
เอจุดเกิด มันมีชุดเกราะด้วยนะเว้ย
อืม
ทำได้ทำได้ ต้องหาหมู่บ้านหมูเว้ย มิลลี่พี่ดูมิลลี่ป่ะพี่
เฮ้ยดูดู
เบอร์รี่นะ
นกยุงนกยุง
นกยุงนกยุง
เออ
ถ้าตกลงคือนกหรือยุง
อืม <laughs> นกหรือยุง
อ้าวอะไรอ่ะ
กล้ามหายไปแล้ว
อ๋อ ตัดไม้เยอะๆเชื่อกู
อืมต้องกินเวย์โปรตีนแล้ววะ
เวทโปรตีนมันต้องขุดไปปลูกเว้ย
อืม
ไอ้ต้นอย่างเงี้ยต้องขุดไปปลูกได้
อืม นี่เครื่องทำให้วิ่งเร็วเนี่ยเครื่องเนี้ยอ๋อ
เฮ้ยอุ้ยน้องไก่เฮ้ยเก็บเลยเก็บเลย
เฮ้ย เพิ่งจะเจอเนี่ยเล่นมาสองตอน
ใครมาตายวะเนี่ย ใครมันมาตายแถวนี้วะเนี่ย
เล่นมาสอง
บ้าไปเนี่ย
เล่นมาสองตอนไม่เจอน้องไก่ อ๋อ
เฮ้ยมันวิ่งเร็วจริงเหรอวะ
เออเนี่ยนะอ๋อ
โอ้จะมืดแล้วเลยเดินเพลินกันเพลินเพลินละ
ไปจุกเกิดอีกที่ไปเลย
ไปเยอะเว้ย แล้วก็ออกเดินทางกันไปเรื่อย จำไว้ว่าจุดโอ้จุดที่เราจะไปไอ้นี่อยู่นู่น จุดพวกทองอยู่ข้างบนจำไว้
อือฮึ
เราจะหาหมู่บ้านกัน ดูเกมนี้มีหมด
เออนั่นเลยดิ
เออนั่นแหละดิ ต้องไปซื้อไอ้นี่เว้ย
<laughs> นั่นดิ
มันสำหรับในเรื่องคนเล่นคนเดียวเว้ยไม่ใช่หมายถึงไม่ใช่อันนี้
เฮ้ยพี่เต้อะไรอ่ะเจาะได้ด้วยดูดิ
อะไร อะไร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 ดูดิดู
กิน
ทำมาทำมา
กินกลางน้ำกินกลางน้ำเนี่ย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 
ไหนอะ โอ้ไม่ได้เว้ย
และ เอาพี่เต้ทำอยู่ดิมาโอเค
เผื่อให้ไปอันหนึ่ง มันทำเข้ากันได้
เอาพี่เต้
แกมันเลยให้เว้ย
อ๋อน่าจะอย่างนั้นแหละเอาน้องไก่ไปย่างไหมเออ
ย่างเลยย่างเลย
เต้ เฮ้ยงั้นเป็น
อยากดูว่าน้องไก่
น้องไก่แสงอร่อยเอาพี่เต้แบ่ง
หาแร่อุ๊ย หนวด
เออ
ขึ้นหนวดขึ้นหนวดขึ้น
เออเดี๋ยว
เห็ดเขียวเห็ดแดงอย่าไปกินเลยกินไม่ได้
มาใจเกเรพี่เต้โอ้ดูดู อ่า
Yes we are
ออนามัย
จริงแล้วไหม เนี่ยพวกเบอร์รี่เกมหมด
หืม อ่าฮะ
ดูมันจะยาวขนาดไหน นี่พอมีกระเป๋าแล้วมันดีอย่างเงี้ยแหละอ๋อมันมี mod unlimited ไอ้นี่ด้วยพวกของให้มันเป็น99อ่ะพี่เดี๋ยวโหลดดีกว่า
ได้ได้ได้
ให้มัน stack ได้99ปกติมันจะตันประมาณ40เว้ยเห็นไหมเต็มประมาณ40อ่ะเห็นนะ
อืม
แครอท
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรไปเนี่ย มาหอมมาหาเสบียง
อืม
ตึง มา yes we are ต้องเดินขึ้นบนละ
อืม
ของมีบานอ่ะ
อืม
เอ๊ะจะลองไปโหลดดีป่าวะให้ของมัน stack 99อันแต่
ไปแล้วเหมือนกันฮ่าพี่เต้
เกิดมันไม่ได้
ของ หึอะไร
อ๋อเปล่า
อืม
ไม่รู้ว่าจุดเกิดมันไอ้นี่ได้ตลอดมันนะน่ารู้สึกว่าเหมือนจะเกิดได้ตลอดเลยไอ้จุดเกิดอ่ะ
อืม
คือมันจะแตกเว้ยแล้วมันอยู่ดีมันจะกลับมาใหม่
อ่าฮะ อืม
มิลละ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 
สร้างเลยก็ได้จะครับของใน
ถ้าอย่างนี้น่าจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมาก
ว้า
ไม่ เอาขี้เติมเชื้อเพลิงได้ปุ๋ยนี่ปุ๋ยวัวนี่แหละ อะไรมันบอกว่าอะไร
เออกล้ามหายไปแล้วโอเค
สวัสดีเจ้าวัว
อืม อ๋อ
อาหารลม มาจะเดินขึ้นไปที่นี่ก่อน ไอ้ crafting table เราอะ
อืม
ถึงนี่ได้ไงวะ รอดชีวิตมา5 วันแล้ว ปกติของเราคือ7 วันนะ ไหนจะรู้ว่าจะ ได้ไกลขนาดไหน
เอาพีพีเต้ forever <laughs> ได้
ปีนี้ก็เดิน เดินทางกันต่อก็ไปเดิน
อืม
ไปไหนอ่ะ
นี่ไงคุณนี่ไง
เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวค่อยเข้า
ไม่เข้าไม่ไม่เข้าไม่เข้า
ถ้าตู้นี้ไม่มีเมล็ดเหรอวะ ไม่มีเมล็ดพันธุ์เฉย เออแปลกเลย
เฮ้ย
เนี่ยนะตาลาย
อืม ตาลายตาลายหรือลายตา
เหลืองด้วย
อืม
อะไรไม่บอกว่าอะไรทำอะไรไมกี้อะไรวะ
เออออนละไมอยู่อ๋อเท็กซัสแมน
ไปทำอะไร
เออ
ไอพีนะขุดทองพัง ครับหนึ่ง ไอพีนะขุดทอง
อืม
เดี๋ยวเรียกชีวิตนี้ เคลื่อนย้ายพื้นดินรอบๆไม่ได้ทำไม่ได้
เอ้าไม่ได้ใจเกเรเกเรเกินไปว่ะไม่ได้มีหนวดมันไม่ต้องโกนตัวที่มีหนวดอ่ะเออ งอเท่เท่พอพี่เต้หนวดขึ้นก็พี่เต้จะเดินช้าด้วยประมาณนั้น อ๋อ เออ เฮ้ยใส่หมวกด้วยหมวกกันฝน เออไหน เมื่อกี้มันฝนตกด้วยพี่เต้อ๋อ อืม
บอกให้นะ
นั่นดิ
มันจะถอดกระเป๋าออกเหรอวะ
เอออ้าว
โอ้โหโคตรแย่เลย
<laughs> แย
ไม่เป็นไรเราไม่ต้องใส่มันก็ได้เราเก็บไว้ก่อนได้
่ อืม
เดี๋ยวพอจะบวกเราก็ใส่ไงพี่
เฮ้ยกระเป๋าไม่ต้องเป็นหรอกโอ้
อะไรวะ
ไม่ถ้าถึงพูดถึงกระเป๋าอ่ะไม่ค่อยได้เอาไปใส่อย่างนี้เพราะว่าข้างล่างอ่ะมันก็คุ้นเคยกว่าเอาไปใส่ข้างล่างดีกว่า <laughs> เออ
งั้นของเต็มไปแล้วเนี่ย แต่ต้องไปลงมอดให้มันสแต็ก99แล้วว่ะขอมา
เอา
เฮ้ย
เออ
เพิ่มอะไรวะ เพิ่มความหิวนิดนึงว่ะ
อืม
จะเน่า
เมล็ดพืชก็เอาไปย่างได้อร่อย
ไม่หลอดเอาไปกินเลย
นี่เมล็ดพืชอีกาทิ้งให้เจ๋วอ๋อ
ไม่หลอดไปกินเลยเพราะว่ามันจะเน่าต้องรีบกินให้หมด มันบอกว่าอะไรวะแบดเดอร์ฟันนี่
คลิกอยู่คลิกอยู่เออเดี๋ยวได้ได้ได้ เออมันในที่นกเขาทิ้งไว้อะแจ๋วเลยตาแล้วลูกตาขาวอ๋อ เออ
มีบูมแมลงด้วยว่ะบูมแมลง เดี๋ยวต้องหาหมู่บ้านหมูพีปะ
ได้ได้
เช้าละเดี๋ยวเวลาละมา เดี๋ยวนี้เลยเราคนจริง ตัวเลยเก็บหญ้าได้เก็บหญ้าได้ยากเลย
พี่เต้เล่น100อ่ะ ถ้าเออน้องนอนแล้ว
ใช่ใช่ ไม่ เดี๋ยวมันต้องมีที่จับอ่ะ
เออน้องนอนน้องนอน
หนอนน้ำก็ได้
เออ
แถวหนอนนี้ เด็กก็ทำได้แต่ว่า ดูมันอยู่ ไม่แค่นั้น
อืม
โอ้โหนี่มันไก่
108 118
โอ้โหแล้วที่หมูว่าดีสุดละตอนนี้
ได้ได้
หาอะไรให้อะไรมาปกป้องเรา คือท่านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาแทนพันระหว่างหมูอ่ะ
อะไร
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เออห
เฮ้ยแสดงว่าเจอหมู่บ้านหมูแน่อยู่แถวนี้
มูไก่พันธุ์ <laughs> ช่วยเขาอ่ะหมูไก่พันธุ์
เฮ้ย หมูเอ้ยช่วยหมูดิช่วยหมูช่วยหมู
เออเฮ้ยได้อะไรเนี่ยฟิต
ช่วยหมูช่วยหมู
เอาปลาไปย่างพี่เต้เจ๋ว
นี่หมูตายช่วยหมูเร็ว
ช่วยช่วยช่วย
โอ้ยโอ้ยตาย
ที่ใส่แท้งดู
เฮ้ยจะตายจะตายเฮ้ยจะตาย
อ๋อ
พี่ลองตายนะ
ได้ได้
อ้า
อ่าพี่เต้โอ้พี่เต้ว่าไง
เจอกัน อ๋อมันจะเป็นบินข้ามน้ำได้พี่
ถอยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่เดินถอยมาถอยมา
ถอยแล้วจ้า ไปแล้วจ้าวิ่งแล้วโกย แต่ค่าความหิวไม่หายเจ๋วอ๋อ
นะพี่
เดี๋ยวดิ
เออไม่ถึง กดคลิก นี่ อ่ะ ไอพี่อยู่ไหนอ่ะ
อืม มาดิมาดิ
เฮ้ย ไอพี่
เฮ้ย ไปพี่เต้ตกใจเลย เออ เฮ้ยกระพริบกระพริบโหงสัตว์อยากครับสัตว์แล้วเฮ้ยหวัดดีน้องนอน น้องนอน
พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
นอนนอนยักษ์ ก็น่านะ พี่เต้ทำฉันจิตตกก็เนี่ยรู้ป่ะเอา อันเรียกว่าน้อนมือยาวเลยนอนมือยาว อ๋อ ไอ้นอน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 หนวดยักษ์นอนหนวดยักษ์
ที่เดิมอ่ะ เดี๋ยวรอให้มันหายมืดกัน
นอนนอนมือยาวนอนมือยาวยังไม่มานอนมือยาวนอนลูกเสือแล้วด้วยงอ มามายืดเลยพี่เต้เอาได้ยินอะไรอะ ไม่ดีพี่เต้เห็นอะไรเฮียก็คือเห็นด้วย
ตาม
เฮ้ยอ๋อ เอา
ทำไงให้จิตมันเข้ามาวะเฮ้ยเดินไปหามันนะ
เฮ้ยนอนนอนนอนหนวดยักษ์ไม่ทำอะไรหรอกเขาเดินเข้าใกล้เขา เดี๋ยวดิเห็นว่าทำอะไรวะ
เฮ้ยนกเนี่ยอาจจะเผาได้นะ
อือหือ
นกเนี่ยเราเผาได้ แล้วกำแพงที
อือหือ ยกลัมเบลรออืม
เราไปหายายแมงมุมเว้ยยายแมงมุมอยู่ไหนวะ
เออ
ยายแมงมุมน่าจะอยู่แถวนี้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะไอ้
เออ เฮ้ยตายพร้อมกันเหรอ อันนี้เดี๋ยวเกิดก่อนเลยลองดูลองดูไม่เคยเกิด นี่อ๋อตอนเกิดตอนนี้นี่ฟ้าผ่าวะงอ
เดี๋ยว เอา ไป เดินไปที่เดิมเดินไปที่เดิม
อ่าปิดตาไว้ก่อน
ไวมากเลยพี่
แย่ละ เฮ้ยมันจะเป็นอะไรไปเนี่ย
เกมนี้เป็นการเล่นเกมที่เอาชีวิตรอดที่ผ่าน
โอ้ อืม
นี่แหละชีวิตรอดของจริงพี่
เนี่ยตากับพริบโอ้โหแย่ละ
มันยังมีแสงอยู่แสงอยู่ในตัว
Light Side เอ้ย Dark Side ตอนนี้ยังไม่มีตัวมีแค่ลูกตาโอเคเจ้า
ตายแล้วไปตายตรงไอ้นี่ด้วยนะ
เออ อะไรอะไรบอกใกล้ๆอ่ะพี่เต้ใกล้ๆคืออะไร เฮ้ยพี่เต้เช้าแล้วอีกเดียวอีกเดียว
รอดอยู่แล้วรอดอยู่แล้ว
เย้
ตายมันตายไปแล้วพี่
เฮ้ยต้อง
แล้วค่อยๆเดินออกไป
รีบเก็บต้องรีบเก็บอยู่นานไม่ได้ ไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไม่ได้กิน
พี่รอพี่รอ รอให้มันลงรอให้มันลงแล้วก็เก็บ
ได้ได้ เฮ้ยเอื้อเอื้อ
reset โลกไอเด็กวิชีแล้วนึง
ได้ได้ได้ ไอ้ไอ้
เฮ้ยพี่
เอ้
เราจะตายพี่เราจะตาย
โลกกระถูกนี้เช็ดอีกไม่ช้าไปตี
ตัวไม่ทันเดี๋ยว
ปังปังหมุนหมุนตีปัก หมดแล้วเวลา
เดี๋ยวนี้มันจะ reset ไง
เออ อ้าว
มันจะดียังไงวะอยากรู้อะ อยากรู้มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดเราไม่
เออ
reset ตัวเอง
เออ
ไม่เกี่ยวเฮ้ย
สร้างโลกอะไรเนี่ยมันสร้างโลก
พี่พี่ มันสร้างโลกใหม่มันสร้างโลกใหม่เลยเหรอวะเดี๋ยวดูดิ
เออ
ใช่ปะวะ อย่างน้อยก็ได้รู้ว่าที่ตรงนั้นไม่น่าจะลงไป
เฮ้ยเอาเลือกตัวใหม่เลยไม่เชื่อเหมือนอาจารย์แดงอยู่เลยนะตื้อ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  อ๋อ
อ่ะ มา เฮ้ยของหายปะ
เฮ้ยว่าไงหายดิ
นี่แสดงอาจจะเราอาจจะอยู่ในเซิร์ฟเดิมปะวะใช่ปะวะ
เออนั่นน่ะดิ
โอเคก็จบลงเรื่องนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดติดตามคลิปต่อไปสวัสดีไปแล้วครับเย้
แล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้วลูกยาชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่